อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว อยู่หน้าอำเภอเขาค้อค่ะ แต่วันนี้ไม่มีหมอกนะคะ แต่ก็สวยอยู่นะคะเนี่ย คนก็มากันเยอะเหมือนกัน
กินเพื่อความสะใจเล็กน้อย อากาศดีอยากกินปาท่องโก๋ก็กินจ้า อยากกินโจ๊กก็กินจ้า อยากกินไข่กระทะกินจ้า กินไปเลย เช็ดก็ยอม เช็ดก็ยอม ทิชชู่อะไรก็ไม่สนใจแล้วล่ะจ้า ทุกคนเข้าใจว่าเป็นการกดเพื่อถ่ายภาพนะคะ รวมทั้งตัวข้าพเจ้าเอง และสุดท้ายถ่ายรูปเสร็จแล้วไปกัน เอ้าที่ไหนได้เป็นวิดีโอนะคะ
ได้กินปาท่องโก๋
ดีตรงเดี๋ยวไม่ต้องเดินกลับกัน เดี๋ยว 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 สวยมากเลย วิดีโอ โอ้ วันนี้พอลล่าพาไปไหนคะ ไปไหนคะ Blue Sky Restaurant ค่ะ อาหารค่ะ โอ้ย สวยมาก หรูอลังวังเวอร์มาก
ดูวิวสิคะ ดูดอกไม้สิคะ
โอ้ ดูวิวตรงนู้นสิคะ สวยมากเลย
อยู่กลางหุบเขาค่ะ
สวนสไตล์ยุโรป
ติดตามนะคะ ช่องพอลล่านะคะ มีที่เด็ดๆเยอะเลย นี่ค่ะ ที่พอลล่าพามาคือที่นี่ค่ะ เห็นชัดหรือยังคะ Blue Sky สวยไหมทุกคน
ทุกคนสวยมากเลย
อย่าลืมนะ ติดตามไว้นะ
บลูสกายที่เขาค้อนะคะ ก็วิวสวยมาก เป็นแบบบ้านที่อลังการมากๆเลยค่ะ
อยากกินน้ำใช่ไหม
น้ำก็ได้
น้ำก็โอเคอยู่นะ
ได้
ใช่ไหม เนี่ยสองชุดอันเนี้ยกรอบ แต่ว่า
หมูเราเลย
ที่นู่น
ไม่เป็นไร
เบคอนไม่เป็นไร เบคอน เบคอนได้อยู่ หนึ่งเซตสี่ท่านนะ หนึ่งมีปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ ปูผัดผงกะหรี่นะคะ ยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอยนะคะ ต้มยำกุ้งจะเลือกปลาหมึกหรือปลาคังก็ได้ ไข่เจียวเนื้อปู แล้วเดี๋ยวเราสั่ง
แล้วนี่อะไรจ๊ะ
อันนี้ก็คือ ปูผัดผงกะหรี่ ใต้ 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 โอ้ มุมใต้ได้วิวมากเลย
เออ มุมนี้มันไอ้นี่
หนึ่ง สอง สาม
นี่ค่ะเดี๋ยวพี่
นี่ค่ะ เชอร์รี่สดๆ เห็นไหม ได้สักนิดก็ยังดี ของแบบชื่นใจฟินๆอ่ะ
แต่ว่าคิดว่าเมื่อไหร่อาหารจะมา
น้องก้อยหิวเหรอคะ
ก็อยากดูว่ามันอยากชิมดู
คะ
อันนี้เหรอคะ ต้มยำปลาคังค่ะ อร่อยนะ สดมากเลย
เมนูอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
สลัดค่ะ อันนั้นก็คือเห็ดหอมคั่วซีอิ๊วค่ะ
ตัวนี้เราไม่ได้ไปทำเองกิน
อันนี้ยอดผักแม้ว ยอดแม้วผัดน้ำมันหอย อันนี้ไข่เจียวปูค่ะ
มื้อหรูที่คุณเล็กพามาทานนะคะ บลูสกายเขาค้อ ข้างในนี้ก็คือจะมีบ้านเป็นหลัง แล้วก็เป็นห้องพัก แล้วก็จะมีสวน มีร้านอาหารนะคะ เป็นแบบทั้งหุบเขาไปเลย เป็นเหมือนหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยอะ